สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ไม่ปั้นลูกเพื่อหาเงิน ไม่ปั้นลูกเพื่อหาเงิน วิลลี่ แมคอินทอช คุณพ่อผู้เคารพสิทธิเด็ก โลดแล่นในวงการมานานหลายปีสำหรับวิลลี่ แมคอินทอช ดารารุ่นใหญ่ลูกครึ่ง ไทยอังกฤษจีน ที่ฝากผลงานมากมาย ทั้งงานละครและพิธีกร จนประสบความสำเร็จเป็นที่รู้จัก ซึ่งด้านชีวิตรักวิลลี่ได้แต่งงานกับแฟนสาวเยนหลี เยราดีน แมคอินทอช อดีตนางแบบและพิธีกรชื่อดัง มีลูกชายคนแรกชื่อ วิน ทาราลิส แมคอินทอช แต่เชื่อว่าหลายๆคนก็อาจจะสงสัย เพราะทางด้านวิลลี่ แมคอินทอชนั้นจะไม่ค่อยออกมาโพสต์รูปภาพของลูกชายน้องวิน ให้ได้เห็นกันสักเท่าไหร่ เรียกว่านานๆจะมีมาสักครั้ง วิลลี่ แมคอินทอช นักแสดงรุ่นใหญ่พิธีกรชื่อดัง ก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ให้ความสำคัญ และเคยออกมาให้สัมภาษณ์ผ่านสื่อที่ไม่เปิดตัวลูกชายน้องวินวัย 10 ขวบในพื้นที่สาธารณะ ส่วนการโพสต์รูปลงโซเชียล ตนก็รอให้ลูกตัดสินใจเองได้ และอนุญาตให้ลงภาพ รวมถึงการไม่ปั้นลูกเพื่อรับงานในวงการบันเทิง ยันไม่ปั้นลูกเพื่อโฆษณา รับงานในวงการบันเทิง เจ้าไหนติดต่อเสนอมาปฏิเสธหมด รอจนกว่าลูกจะตัดสินใจด้วยตัวเองว่า อยากจะมาเดินในเส้นทางวงการบันเทิง เหมือนตนค่อยเปิดตัว เพราะห่วงพื้นที่ส่วนตัว ลองให้ลูกตัดสินใจเองได้ อนุญาตให้ลงภาพด้วยกันเสียก่อน จนตอนนี้น้องวิน 10 ปีแล้ว วิลลี่ก็ยังคงยึดถือเรื่องนี้อยู่ ซึ่งวิลลี่เล่าเกี่ยวกับเรื่องนี้ให้ฟังว่า ตอนนี้ 10 ขวบแล้วครับ หล่อเลย แต่ผมยังไม่เปิดตัว จะไม่ค่อยให้รูปเขาออกมา ผมจะเก็บไว้แบบหมูพิมพกาเสียงสมบูรณ์ แบบนายณภัทรเสียงสมบูรณ์ ที่ออกมาทีเดียวคือทุกคนตกใจ นี่คือแผนความตั้งใจของผม หัวเราะ บางทีอาจจะลูก 45 แล้ว ก็อาจจะยังไม่เปิดตัวเลยก็ได้ ผมไม่แน่ใจว่าลูกผมจะชอบแบบนี้หรือเปล่าไง สิ่งที่เกิดขึ้นอยู่ทุกวันนี้คือเราเห่อกับโซเชียลมีเดีย ภาพวิดีโอทุกอย่างมันอยู่ในคลาวด์มันไม่สามารถไปลบได้แล้วนะ วันหนึ่งถ้าเกิดลูกผมเกิดมาบอกว่าคุณพ่อครับ ผมมีความปรารถนาที่จะเป็นจิตรกร อยากใช้ชีวิตอยู่ในป่าดงดิบ วาดภาพเฉยๆ ปีหนึ่งเอารูปออกมาขายสักครั้ง ผมไม่อยากให้ใครรู้จักผม พ่อผิดเลยนะ ที่ผ่านมาพ่อโพสต์อะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลย ก็ต้องขอโทษลูก เพราะลูกเดินไปทางไหนก็เป็นที่รู้จักไปทุกหมู่บ้าน ไม่สามารถหายตัวได้ พ่อขอโทษ ถ้าสมมติวันหนึ่งมาบอกว่าผมรับกับพ่อแม่ไม่ได้จริงๆ พ่อกับแม่ใช้ผมตั้งแต่เด็กเพื่อทำมาหาเงิน เด็กสมัยนี้เขามีสิทธิ์คิดอย่างนี้ เพราะยุคสมัยมันเปลี่ยนแล้ว ภาพพวกนี้คุณไม่สามารถดึงมันกลับมาได้เลย ไม่สามารถลบมันออกจากระบบคอมพิวเตอร์ได้ แล้วคุณเอาอะไรใส่เข้าไป ทุกอย่างมีดาบสองคมหมด ตัวผมเองก็กังวลใจเรื่องนี้ ผมคุยกับเยนหลี ตอนนี้เราก็ safe ไว้ก่อน ลูกคนอื่นเขามีอะไรโชว์เยอะไง ลูกเราไม่มีอะไรให้โชว์ ก็เลยไม่รู้จะโชว์อะไรจริงๆ ฉะนั้นผมเลยไม่ทำ เราไม่สามารถกำหนดได้ว่าต้องเป็นดารา ลูกต้องเต้นกินรำกิน ไม่ได้ไง เราจะไม่ปั้นเพื่อโฆษณา ก็มีคนมาเสนอเรื่องพวกนี้เยอะ แต่ผมจะบอกเขาเลยว่าไม่รับ ในบางครั้งความน่ารัก ความโดดเด่นของลูกเรา เราอยากโชว์นะ แต่มันก็ต้องระวัง เพราะเราไม่รู้ว่าสุดท้ายตอนที่เขาตัดสินใจด้วยตัวเองได้แล้ว เขาอายุ 18 ปี ตัดสินใจเองทุกอย่างได้แล้ว เขาจะชอบสิ่งที่เราทำหรือเปล่า ตรงนี้มันเป็นข้อแตกแยกของหลายๆ ครอบครัวเลย ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากสยามทูเดย์ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ